สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเนนติดกับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะขอเสนอช่วงใหม่ อาร์ เอส เอส Japan Anna Weekly ซึ่งจะเป็นการนำเสนอข่าวสารการอัปเดตของตัวเกมประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ประกาศที่ หนึ่ง อัปเดต Ability เค อัน ซึ่งเป็นท่าประเภท Health ให้ใช้ บี พี ลดลงโดยขั้นต่ำจะต้องมีแรงค์สามสิบในการอัปเกรดนะครับ ประกาศที่สอง อัปเดตอีเวนต์สตรอเบอรี่วาเลนติน่าโดยเริ่มให้เล่นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลาตีสองมี login bonus รับ Platinum Gacha ticket รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ซึ่งสามารถรับของรางวัลได้ตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ กาจาสตรอเบอรี่วาเลนติน่า Episode Zero โดยรายละเอียดเพื่อนสามารถไปฟังรีวิวตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ที่ด้านบนได้นะครับ Limited Time Event Strawberry Valentina ซึ่งภายในอีเวนต์จะมีอุปกรณ์ระดับ เอส เอส สาม ชิ้นให้แลกและยังมีกิจกรรมให้ผู้เล่นร่วมกันเก็บของเพื่อรับเพชรและของเพื่อใช้แลกของหลังจบกิจกรรม ต่อไปก็จะเป็นค่าประสบการณ์คูณสอง สำหรับในแบนเนอร์นี้นะครับ โดยจะคูณสองสำหรับตัวละครกาจาตัวละครที่ใช้ท่าประเภททุบและอาวุธประเภทธนูซึ่งจะคูณสองในอีเวนต์รวมไปถึง main story ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคมนี้ นอกจากนั้นยังมี mission ในหน้าจอ home menu ซึ่งเมื่อรวบรวมครบสามารถแลกจีซอฟทองคำจำนวน สองร้อย ชิ้นอีกด้วยนอกจากนั้นยังมี daily mission mission ที่ระลึกตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ด้วยนะครับ รวมไปถึงอีเวนต์ย้อนหลังช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็สามารถย้อนไปเล่นได้ในช่วงเวลาดังเกล่านะครับ นอกจากนั้นยังมีการเปลี่ยน home บี จี เอ็ม และฉาก loading ในช่วงเวลากิจกรรมด้วยนะสุดท้ายในแคมเปญนี้ยังมี Black Dojo คูณสองในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับผมประกาศลำดับที่ สาม กิจกรรมร่วมเก็บของออนไลน์ตอนนี้ ครบจำนวนเพชร หนึ่งพัน แล้วซึ่งจะได้เพชรรวม สามพัน เพชรและไอเทมสำหรับแลกของอีกจำนวนหนึ่ง และยังเพิ่มจำนวนให้สะสมเพิ่มเพื่อรับเพชร สามพัน เพชรอีกซึ่งจะแจกหลังกิจกรรมนี้นะครับประกาศลำดับที่สี่อีเวนต์ถาวรภูเขาเหล็กจะทำการ renewal ในช่วงปลายเดือนกุมภานี้โดยจะปรับของแลกต่างๆและ mission ก็ รอดูประกาศต่อๆไปกันครับและนี่ก็คือข้อมูลประกาศทั้งหมดในสัปดาห์นี้เช่นเคยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RS Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ